อนุบาลลมสักประจักษ์มัน สถาบันการศึกษาค่ายิ่งใหญ่ ศิลป์ดนตรีทั้งกีฬาเยี่ยมกว่าใคร เราภูมิใจวิชาการนั้นเก่งจริง น้ำเงินเหลือง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วน้ำเงินเหลือง กระผมนายพีรยุทธ์น้อยกรม ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหล่มสัก ชุมชนบ้านศรีสะอาด ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลหล่มสัก ชุมชนบ้านศรีสะอาด เรียนเชิญครับ
อนุบาลลมสักประจักษ์มัน สถาบันการศึกษาค่ายิ่งใหญ่ ศิลป์ดนตรีทั้งกีฬาเยี่ยมกว่าใคร เราภูมิใจวิชาการนั้นเก่งจริง น้ำเงินเหลืองเรื่องชื่อลือกระชอน น้ำโอก่อนสีสะอาดพังอาจยิ่ง หลวงพ่อเสือบริจาคที่พักพิง นับเป็นมิ่งมงคลชนยินดี สุขภาพดีมีคุณธรรมเลิศล้ำค่า สร้างศิษยาสู่สังคมสมศักดิ์ศรี เคารพครูผูกพันรักสามัคคี มิตรไมตรีมีน้ำใจให้เกียรติกัน อนุบาลลมสักประจักษ์ทั่ว มีดอกบัวสัญลักษณ์ภักดีมั่น ศิษย์ทุกคนล้วนศรัทธาสถาบัน สง่างามเป็นสำคัญนิรันดร สุขภาพดีมีคุณธรรมเลิศล้ำค่า สร้างศิษยาสู่สังคมสมศักดิ์ศรี เคารพครูผูกพันรักสามัคคี มิตรไมตรีมีน้ำใจให้เกียรติกัน อนุบาลลมสักประจักษ์ทั่ว มีดอกบัวสัญลักษณ์ภักดีมั่น ศิษย์ทุกคนล้วนศรัทธาสถาบัน สง่างามเป็น สำคัญนิรันดร
รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สถาบันการศึกษาค่ายิ่งใหญ่ ศิลป์ดนตรีทั้งกีฬาเยี่ยมกว่าใคร เราภูมิใจ
โรงเรียนอนุบาลหล่มสัก ชุมชนบ้านศรีสะอาด
เรื่องชื่อลือกระชอน
ผู้อำนวยการโรงเรียน นายพีรยุทธน้อยกลม โรงเรียนอนุบาลหล่มสัก ชุมชนบ้านศรีสะอาด จัดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเอ็ด คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน
เคารพครูผูกพันรักสามัคคี
ผลการปฏิบัติงานครั้งที่หนึ่ง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีทั้งหมด ห้า ด้านด้วยกัน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ดำเนินการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ หลักสูตร สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยเน้นผู้เรียนเป็นสิ่งสำคัญ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีการประชุมคณะครู เพื่อวางแผนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสาน เช่น ออนไลน์ On Hand and On Demand เน้นให้ครูนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยได้ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และการประกันคุณภาพภายใต้สถานศึกษา รวมถึงการวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาในการยกระดับคุณภาพทางการศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา แผนผังการบริหารโรงเรียนอนุบาลหล่มสัก กำหนดโครงสร้างการบริหารงานทั้งสี่งาน มีคำสั่งแต่งตั้งมอบหมายงานที่ชัดเจนสู่การปฏิบัติจริงในด้านต่างๆดังนี้ ด้านวิชาการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ในรูปแบบออนไซต์และแบบผสมผสาน ด้านบุคคล ส่งเสริมครูและบุคลากรพัฒนาตนเองในรูปแบบต่างๆตามความสนใจ ด้านงบประมาณ จัดทำแผนงบประมาณ กำกับติดตามการเบิกจ่ายและรายงานให้เกิดความโปร่งใส ด้านบริหารทั่วไป ดำเนินตามระเบียบข้อบังคับกฎหมาย อำนวยความสะดวกแก่ครูบุคลากรและผู้มาติดต่อราชการ จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เยี่ยมบ้านนักเรียน โดยความร่วมมือของครู ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม มีกระบวนการบริหารจัดการแบบบูรณาการ ใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เป็นกลไกตรวจสอบคุณภาพของงาน ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนอนุบาลหล่มสัก นำรูปแบบการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม สไมล์ โมเดล S Strategy M Management I Integrating Knowledge L Learning by Doing E Environment Strategy มีการวางแผนกลยุทธ์ โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของบุคลากรทั้งในและนอกโรงเรียน วางแผนพัฒนา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา M Management การบริหารยึดหลักธรรมาภิบาล I Integrating Knowledge การบูรณาการความรู้โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ขับเคลื่อนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำสู่ปฏิบัติการจัดการเรียนการสอน รูปแบบผสมผสานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า L Learning by Doing เรียนรู้ด้วยการลงมือทำ ในลักษณะกิจกรรมที่เป็นเชิงรุก E Environment จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน ในการพัฒนาห้องเรียนให้มีคุณภาพ ห้องเรียนน่าอยู่ ครูสร้างสรรค์ นักเรียนมีส่วนร่วม มีสามมาตรฐานดังนี้ ห้องเรียนน่าอยู่ ครูสร้างสรรค์ นักเรียนมีส่วนร่วม ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการดำเนินการสร้างความร่วมมือระหว่างผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่ายผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน เพื่อประสานความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และให้บริการชุมชน มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของโรงเรียนในมิติที่หลากหลาย ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง อีกทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากร พัฒนาตนเองในรูปแบบต่างๆ เพื่อนำความรู้ ทักษะมาพัฒนางานโดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สู่การปฏิบัติจริง พัฒนานวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาด้านการบริหาร ติดตามประเมินผล โดยทุกคนมีส่วนร่วม
อนุบาลลมสักประจักษ์มัน สถาบันการศึกษาค่ายิ่งใหญ่ ศิลป์ดนตรีทั้งกีฬาเยี่ยมกว่าใคร เราภูมิใจวิชาการนั้นเก่งจริง